สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะกับ Healing Time by Me นะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการทำ PickAcard ค่ะ หัวข้อในวันนี้ที่หนึ่งอยากจะทำก็คือ การดูแลความรักของคุณค่ะ ก็เหมือนเดิมเลยเนาะหนึ่งมีไพ่เลือกทั้งหมดสามใบนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นน้องจิ้งจอกตัวนี้เนาะน้องฮาวาเฉิงที่นั่งอยู่ บนกองฟาง ใบที่สองนะคะจะเป็นน้องฮาวาเฉิงบนใบบัวนะคะ แล้วก็ใบที่สามค่ะจะเป็นน้องฮาวาเฉิงถือโคมไฟนะคะก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ลองเลือกไพ่ที่ดึงดูดสายตาของเรามากที่สุด หรืออาจจะเลือกจากน้องๆที่หนึ่งวางไว้ตรงหน้าก็ได้ว่าชอบน้องตัวไหนกัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูคำทำนายของไพ่แต่ละใบกันค่ะ ว่าไพ่มีอะไรที่อยากจะบอกเรานะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ สาม สอง หนึ่ง สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ หรือว่าน้อง ฮวาเฉิงบนกองฟาง อันนี้เนาะ คุณได้ไพ่ Queen of Cups ค่ะ หรือว่าไพ่ราชินีถ้วยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ตัวคุณอาจจะมีลักษณะที่เป็นคนเงียบๆ หรือว่า มักมีโลกส่วนตัว หรือว่ามีพื้นที่ส่วนตัวเป็นของตัวเองอะค่ะ เป็นคนที่มีความซับซ้อนในตัวเอง อารมณ์ก็ค่อนข้างค่อนข้างที่จะอ่อนไหวได้ง่าย จนบางครั้งอะตัวเรามีความกังวลใจไปเกินเหตุอยู่บ่อยครั้ง แล้วก็ทำให้รู้สึกน้อยใจหรือว่ารู้สึกไวต่อคำพูดและการกระทำของคนรอบข้างได้ง่าย การดูแลความรักของตัวคุณนะคะ คือการที่ตัวคุณอาจจะต้องยอมที่จะเปิดใจหรือว่ากล้าที่จะแสดงออกถึงสิ่งที่เราซ่อนหรือว่าเก็บไว้ภายในใจมากกว่านี้ อย่าเป็นเพียงผู้รับหรือว่าคนคอยปรับตัวจนตัวเราเองอะค่ะ ต้องเก็บความอึดอัดใจอยู่เพียงฝ่ายเดียวนะคะ อย่าลืมว่าเราสามารถที่จะอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอได้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับไพ่ใบที่สองนะคะ ก็คือน้องฮาวาเฉิงบนใบบัวเนาะ คุณได้ไพ่ The World นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ตัวคุณน่ะอาจจะเป็นคนที่เวลาคิดอะไรก็มักจะทำอะไรปุบปับรวดเร็วใจร้อน แล้วก็ไม่ค่อยคิดอะไรมาก และมักไม่ค่อยที่จะระวังในเรื่องของคำพูด หรือว่าการสื่อสารกับอีกฝ่ายหนึ่ง หรือในแง่ของความที่ไม่รอบคอบก็จะเป็นเช่นบางทีเราอาจมีความรีบร้อนที่จะตัดสินใจคบใครโดยที่ไม่ได้ศึกไม่ได้ศึกษาหรือว่าไม่ได้พูดคุยทำความรู้จักกับอีกฝ่ายหนึ่งให้มันดีก่อนนะคะ แล้วพอคบกันไปอ่ะมันก็เลยมีเรื่องให้ต้องขัดแย้งกันต้องแยกทางกันไป การดูแลความรักของคุณก็คือ การค่อยเป็นค่อยไปในการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ค่ะ และพยายามอย่าคิดอะไรเอาเองนะคะ ควรสื่อสารให้มันชัดเจนเพื่อที่เราอ่ะจะได้ไม่ต้องมานั่งเกิดปัญหาตามมาให้ต้องแก้จากความเข้าใจผิดในภายหลังค่ะ โอเคค่ะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะฮาวายเฉิงถือโคมนะคะ คุณได้ไพ่ Four of Coins ค่ะ หรือว่าไพ่สี่เหรียญนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคุณเป็นคนที่ชอบให้กำลังใจ และก็สามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจคนรอบข้างได้ เป็นคนที่สามารถใช้คำพูดได้ทั้งในทางที่ดีที่สุด และก็สามารถพูดจาทิ่มแทงใจคนอื่นได้เช่นกันค่ะ มักมีคนรู้จักเยอะ แล้วก็ทำให้บางครั้งตัวคุณอ่ะอาจจะแคร์คนภายนอก หรือว่าให้เวลากับสังคมภายนอกมากกว่าคนที่อยู่ใกล้ๆตัวของคุณจริงๆ ซึ่งมันทำให้คนรักของคุณนะคะอาจจะรู้สึกน้อยใจได้ การดูแลความรักของคุณก็คือ คุณควรแสดงออกให้คนรักหรือคนในความสัมพันธ์เนี่ยรู้สึกว่าตัวเราอ่ะยังแคร์และใส่ใจเขาไม่ว่าจะเป็นทั้งในแง่คำพูดหรือการกระทำอย่าเก็บสิ่งที่คิดเอาไว้ค่ะ เป็นเพียงแค่ความคิดนะคะ โอเคค่ะ ก็สารที่ได้รับมา อันนี้เป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยรวมเนาะหรือว่าการอ่านไพ่แบบ General reading ถ้าใครรู้สึกว่าสารที่เราได้ฟังอ่ะไม่ใช่สารที่เป็นของเราอะค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ขอให้ทิ้งสารนี้ไว้กับหนึ่งอย่านำสารนี้กลับไป เพราะว่าสิ่งที่เราคิดมันมักจะดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตเราไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม แล้วก็ขอให้วันนี้มีเรื่องราวดีๆเข้ามา มีความรักดีๆกันทุกคนนะคะ ขอบคุณมากเลยสำหรับคนที่เข้ามาฟังแล้วก็ติดตามกันไม่ว่าจะเป็น follower เก่าหรือใหม่ก็ตามค่ะแล้วเจอกันใหม่เนาะ วันนี้หนึ่งก็ไปแล้วนะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย